สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เมื่อรถยนต์ถูกพัฒนาจนล้ำอนาคตไปไกล แต่ก็ยังต้องใช้งานวิ่งไปบนถนนอยู่ดี ดังนั้นถนนก็จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาปรับปรุงให้รองรับรถยนต์ยุคใหม่ได้ แล้วการสร้างถนนรวมไปถึงระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับท้องถนน จะมีดีไซน์อะไรใหม่ๆ ให้ได้ตื่นตาตื่นใจกันบ้าง และจะสามารถเปลี่ยนโลกเพื่อก้าวไปสู่ยุคดิจิทัลแบบเต็มตัวได้หรือไม่ คงต้องไปติดตามพิจารณากันว่ามันเจ๋งและล้ำขนาดไหน ชาร์จไฟไร้สาย ความกังวลใจหลักๆ ของผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า มักจะอยู่ตรงที่สถานีชาร์จไฟ ซึ่งในปัจจุบันยังมีไม่ทั่วถึง แต่ในอนาคตอันใกล้ปัญหานี้จะหมดไป เพราะบริษัทอิเล็กตรอนจากเยอรมนีได้พัฒนาเทคโนโลยีการชาร์จแบบไร้สาย เพื่อใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า แต่ที่ต้องว้าวคือนวัตกรรมใหม่นี้ สามารถชาร์จในขณะที่รถเคลื่อนที่ไปบนถนน ไม่ต้องจอดชาร์จให้เสียเวลาสักนิด ด้วยระบบการชาร์จที่ทางอิเล็กตรอนนำเสนอ จะใช้การเหนี่ยวนำด้วยการติดตั้งสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไว้กับถนนโดยตรง โดยสามารถถ่ายโอนพลังงานแบบไร้สายไปยังยานพาหนะที่มีอุปกรณ์รับพลังงาน ขณะที่แล่นอยู่บนถนนได้แบบชิวๆ ส่วนรถที่จอดบนถนนนี้ก็สามารถใช้บริการชาร์จไฟได้เหมือนกัน โอ้โห สะดวกสบาย ชาร์จได้ง่ายๆแบบนี้ เห็นทีต้องเก็บเงินซื้อรถไฟฟ้าตามเทรนด์โลกอนาคตซะแล้ว แต่ปัญหาคือน่าจะต้องใช้เวลาเก็บอีกหลายปีเลย ถนนจิ๊กซอว์ แทบทุกคนคงรู้จักและเคยเล่นจิ๊กซอว์ที่ตัดแยกรูปออกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้นำมาต่อกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งแนวคิดของจิ๊กซอว์นี้เอง ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับ KWS บริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ให้นำไปพัฒนาสร้างเป็นถนนจิ๊กซอว์ที่มีความเจ๋งหลายอย่าง และสามารถใช้งานได้จริงๆ แค่วัสดุที่นำมาผลิตเป็นจิ๊กซอว์ถนนก็แสดงออกถึงความรักโลก ด้วยการใช้พลาสติกรีไซเคิล แถมการดีไซน์ชิ้นจิ๊กซอว์ถนนยังเป็นแบบภายในกว้าง ทำให้เบากว่าถนนทั่วไปถึง 4 เท่า ขณะที่การสร้างถนนก็ทำได้ง่ายได้ ด้วยการเชื่อมต่อกันด้วยท่อและสายเคเบิล โดยไม่จำเป็นต้องขุดพื้นลึกมากนัก นอกจากนี้ถนนจิ๊กซอว์ยังสามารถกักเก็บน้ำส่วนเกิน หากเกิดพายุฝน ลดการเกิดน้ำท่วมถนนได้อีกต่างหาก สร้างง่ายๆแบบนี้ทำให้สร้างถนนได้เร็วขึ้นถึง 70% เลยทีเดียว โอ้โห ง่ายแบบนี้ถือเป็นการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดจากการก่อสร้างได้ด้วย ต้องยกนิ้วให้เลย barrier สุดล้ำ การกั้นเส้นทางถนนทั่วไป ส่วนใหญ่จะใช้กรวยยางสีส้ม จะว่าไปก็ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นัก ถ้าใจดูดี มีความว้าว ตัวกั้นล้ำๆอย่าง Wave Delineator ตอบโจทย์ได้ดีกว่าเยอะ มันมีดีไซน์โดดเด่น ออกแบบโค้งเป็นแนวคลื่นอย่างสวยงาม ติดตั้งง่ายๆ แข็งแกร่ง ให้ความปลอดภัยได้ดีกว่ากรวยพลาสติกทั่วๆไป เหมาะทั้งการเป็นตัวกั้นชั่วคราว หรือหากใช้งานถาวร ก็คงไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นงานหนักๆ ประเภทใช้กั้นถนนที่เป็นทางโค้งๆ คงต้องขยับเป็น barrier ETI Rolling Guardrail ที่ไม่ใช่แค่ไม้กั้นทางธรรมดาธรรมดาทว่าถูกออกแบบให้เป็นลูกกลิ้งที่ผลิตจากโคโพลิเมอร์เอทิลีนไวนิลอะซิเตตหากเกิดเหตุฉุกเฉินมีรถเข้ามาปะทะมันสามารถดูดซับแรงกระแทก ช่วยลดความเสียหาย และอาการบาดเจ็บของผู้ขับขี่และผู้โดยสารอีกด้วย เทคโนโลยีช่วย save ชีวิตแบบนี้ต้องรีบหามาติดตั้งกันด่วนๆ ถนนซ่อมตัวเอง สาวก X-Men คงจะรู้จักวูฟเวอรีน ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดัง ที่นอกจากมีกรงเล็บอะดาแมนเทียมสุดร้ายกาจแล้ว ยังมีพลังพิเศษ สามารถรักษาแผลตัวเองได้อีกด้วย แล้ววูฟเวอรีนมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของถนน มันมาเกี่ยวตรงที่มีนักวิจัย ได้พัฒนาส่วนผสมคอนกรีตที่มีแบคทีเรียร่วมอยู่ในไมโครแคปซูลซึ่งมีคุณสมบัติเติบโตได้เมื่อมีน้ำเข้าไปในรอยร้าวของคอนกรีต จากนั้นจะมีปฏิกิริยาเกิดเป็นหินปูนอุดรอยร้าวของคอนกรีตได้ และถ้านำคอนกรีตชนิดนี้มาใช้สร้างถนน มันก็กลายเป็นถนนที่ซ่อมแซมตัวเองได้ ไปโดยปริยาย เมื่อซ่อมตัวเองได้ ก็น่าจะประหยัดงบซ่อมบำรุงถนนไปได้มากถึง 50% เลยทีเดียว และแนวคิดล้ำๆแบบนี้ยังต่อยอดนำไปใช้กับแอสฟัลต์ที่เป็นวัสดุ ซึ่งนิยมนำไปใช้สร้างถนนอีกด้วย ถ้าโครงการนี้สำเร็จคงบอกลาปัญหาเรื่องหลุมบ่อ ไม่ต้องเสียเวลาร้องเรียนให้หน่วยงานรัฐเข้ามาซ่อมแซมกันเลยทีเดียว ถนนเสียงแตร อินเดียเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนมากที่สุดในโลก อีกทั้งถนน NH1 ที่เชื่อมต่อระหว่างจัมมูและศรีนาคา ยังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในทางหลวงที่อันตรายที่สุดในโลก งานนี้รัฐบาลอินเดียจึงต้องหาวิธีทำให้ความอันตรายลดน้อยลง ซึ่งวิธีหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ก็คือ ถนนเสียงแตรโดยนำร่องทดลองใช้กันที่ถนน NH1 อ่ะงงกันละสิคะว่ามันคืออะไร ง่ายๆเลยค่ะสำหรับถนนเสียงแตรการทำงานของมันคือใช้เซ็นเซอร์และลำโพงฝังลงในถนนเพื่อเป็นตัวส่งเสียงเตือนคนขับรถ เมื่อมีการส่งสัญญาณมาจากเสา Smart Life ที่ตั้งอยู่คนละฝั่งของทางโค้ง โดยที่เสามีระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวของถนนด้วยสัญญาณเรดาร์ เมื่อมีรถเข้ามาใกล้ทั้งสองด้าน ก็จะส่งเสียงไร้สายให้แตรดังขึ้นจากลำโพงที่ฝังไว้นั่นเอง จากข้อมูลหลังทำโปรเจกต์ถนนเสียงแตรสถิติอุบัติเหตุลดลงอย่างมาก วิธีง่ายๆ แต่ได้ผลคุ้มค่าจริงๆ เส้นทางจักรยานเรืองแสง เมื่อศิลปินเปลี่ยนจากวาดภาพมาสร้างถนน มันก็จะวิบวิบวับวับอลังการหน่อยๆ หากใครได้ไปปั่นจักรยานบนเส้นทางราว1 กิโลเมตร ที่เมืองบราบัน ประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่กำเนิดของแวนโกะศิลปินผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลก โดยเฉพาะเวลากลางคืน ก็น่าจะรู้สึกเหมือนขี่อยู่ท่ามกลางดวงดาวยังไงอย่างนั้น เส้นทางที่สวยแปลกตาแห่งนี้ออกแบบและสร้างโดยศิลปินชาวดัตช์ดานลุสการ์ดด้วยการใช้เทคโนโลยีเรืองแสงในที่มืด ซึ่งใช้วัสดุพิเศษ เปล่งแสงได้ในความมืด รวมถึงยังใช้เศษแก้วสะท้อนแสงเม็ดเล็กๆ หลายพันชิ้นมาตกแต่งเป็นผิวถนน นอกจากนี้ยังติดตั้งไฟ LED ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เสริมความสวยงามสะดุดตาเข้าไปอีก โครงการนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันครบรอบ 125 ปีการเสียชีวิตของแวนโกะโดยใช้งบประมาณไม่มากไม่น้อยราว 28 ล้านบาท แหม แอบอยากให้สร้างในเมืองไทยบ้าง แต่เห็นงบแล้วบอกเลยว่าถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ระบบควบคุมการจราจรอัจฉริยะ ในยุคนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในหลาย ๆ อย่าง เช่นเดียวกับการใช้รถใช้ถนน ซึ่งเกี่ยวข้องอย่างมากในความปลอดภัย เมื่อปี 2019 ประเทศกานาได้เปิดตัวโปรเจกต์ระบบ Ghana Smart Road ระบบทางหลวงอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีสุดทันสมัย ด้วยการรวบรวมข้อมูลจากทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นกล้อง เซ็นเซอร์ และสัญญาณไฟจราจรต่างๆ จากเครือข่าย ultra broadband แห่งชาติ โดยทำงานร่วมกับเสาสัญญาณอัจฉริยะที่มีอุปกรณ์ในการตรวจสอบอย่างโดรนติดตั้งเอาไว้ด้วย อือหือ ล้ำสุดๆ นั่นทำให้มันสามารถตรวจสอบการจราจรแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยรับประกันความปลอดภัยบนท้องถนนได้มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน โดรนด้านบนเสาสามารถบินออกเพื่อตรวจสอบ และส่งข้อมูลขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่จะได้รับข้อมูลอย่างทันท่วงทีทำให้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ต่อให้เป็นเส้นทางสายเปลี่ยว หรือไม่มีบ้านคนอยู่เลย เพียงแค่มีระบบนี้พร้อมเสาสัญญาณ รับรองปลอดภัยหายห่วง เรียกได้ว่านี่อาจเป็นเทคโนโลยีทางท้องถนนที่จะเป็นต้นแบบในการช่วยให้เกิดความเป็นระเบียบ และความปลอดภัยบนถนนได้มากขึ้นในอนาคตเลย Solar Roadway นอกจากสร้างขึ้นเพื่อให้รถยนต์ใช้เดินทางแล้ว คิดว่าถนนควรจะใช้ประโยชน์ในด้านใดได้อีกสำหรับสกอตและจูลีบรูซอจากไอดาโฮ เจ้าของบริษัท Solar Roadway มีแนวคิดว่าถนนน่าจะทำอะไรได้มากกว่าแค่เป็นทางเดินหรือทางให้รถวิ่ง สองสามีภรรยาจึงได้พัฒนาแผงโซลาร์เซลล์ที่มีรูปร่างหกเหลี่ยม พื้นผิวด้านบนเป็นกระจกที่แข็งแรงเป็นพิเศษ และด้านในเป็นไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ โดยพวกเขามีการทดลองสร้างเป็นถนน ซึ่งต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ 16 อันวางเรียงต่อกัน รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100,000 กิโลกรัม และยังสามารถสร้างพลังงานได้ถึง 3,600 วัตต์ โดยพลังงานไฟฟ้าที่ได้นำมาใช้ทำความร้อนเพื่อละลายหิมะ และเป็นแหล่งไฟ LED ที่ใช้เป็นสีเส้นของถนน ต้องยกให้เป็นไอเดียสุดเจ๋งที่ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ให้ถนนไม่ใช่แค่เส้นทาง แต่สามารถเป็นแหล่งพลังงานสะอาดอีกด้วย ถ้าเปลี่ยนมาใช้ถนนแบบนี้ก็คงช่วยประหยัดค่าไฟได้ไม่น้อยเลยนะ ที่กั้นทางม้าลายอัตโนมัติ ทางม้าลายควรจะเป็นจุดข้ามถนนที่ปลอดภัย แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น มันยังคงมีความเสี่ยงที่เกิดจากคนขับรถที่ไม่เคารพกฎจราจร หน่วยงานด้านการจัดการระบบการประกันภัยรถยนต์ของควีเบกหรือ SAAQ ในแคนาดา จึงได้ผุดไอเดียแก้เผ็ดพวกนักซิ่งไม่สนกฎหมาย เรียกได้ว่ารถยนต์ต้องหยุดทันทีเมื่อเจอกับทางม้าลายที่สามารถยกขึ้นมากั้นแบบอัตโนมัติกลางถนน จริงๆ เทคโนโลยีนี้ไม่ได้ซับซ้อนนัก เพียงแต่ออกแบบโดยใช้แผ่นวัสดุวางทับไปบนถนนให้เป็นแนวเส้นเหมือนทางม้าลาย ที่พิเศษคือมันติดตั้งกลไกให้สามารถดีดตัวตั้งขึ้นมาเป็นที่กั้นได้โดยอัตโนมัติ เมื่อมีผู้ต้องการข้ามถนน และกลายเป็นกำแพงกั้นรถช่วยคนข้ามถนนรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องใจตุ้มๆต่อมๆกังวลว่ารถจะไม่หยุดอีกต่อไป ถ้าเจอแบบนี้แล้ว รถยังไม่หยุดก็คงชนแน่ๆ แต่ชนไม้กั้นนะจ๊ะ ส่วนคนข้ามถนนปลอดภัยจ้า กล่องระบายน้ำ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็คือน้ำที่ระบายไม่ได้และขังอยู่บนถนน ACO เทคโนโลยีผู้เชี่ยวชาญด้านระบบการระบายน้ำจึงได้ออกแบบ Drain Box Road เพื่อให้การระบายน้ำออกจากถนนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยกล่องระบายน้ำจาก ACO ดีไซน์ให้เป็นกล่องที่มีรูระบายน้ำแบบท่อชิ้นเดียว สามารถใช้วางแทนแท่งคอนกรีตขอบทาง ผลิตจากคอนกรีตโพลิเมอร์รีไซเคิล มีความแข็งแกร่ง ทนทาน เหมาะสำหรับทางหลวงทุกสาย ระบบระบายน้ำของถนนทั่วไป มักเป็นแบบร่องระบายน้ำที่ขอบทางแล้วไหลไปลงรูระบายขนาดใหญ่ พอฝนตกหนักๆ ก็มักจะระบายไม่ค่อยทัน แต่กล่องระบายน้ำ ACO มีรูระบายน้ำอยู่ด้านข้างตลอดแนว จึงสามารถช่วยระบายได้รวดเร็วกว่า แก้ปัญหาน้ำขัง และลดอันตรายจากอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี ถนนในบ้านเราต้องเปลี่ยนมาใช้แล้วล่ะ ปัญหาน้ำรอการระบายจะได้หมดไป ถนนไฮบริด พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม เพื่อให้การใช้ถนนยามค่ำคืนมีความปลอดภัย ก็ต้องติดตั้งไฟส่องสว่างให้เพียงพอ แต่ถนนส่วนใหญ่ดันยาวเป็น10เป็นร้อยกิโลเมตรงบประมาณค่าไฟก็เล่นเอากระเป๋าเบาได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะลดงบรายจ่ายค่าไฟ อาจจะต้องใช้บริการถนนไฮบริดที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไฟฟ้า แต่ใช้พลังงานธรรมชาติอย่างแสงแดดและพลังงานลม ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดและฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไฟถนนไฮบริดมีความเสถียร โดยหากไม่มีลมไปหมุนกังหันเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ ก็จะใช้การรับแสงแดดผ่านแผงเซลล์แสงอาทิตย์ กลับกันหากไม่มีแสงแดด กังหันลมก็ช่วยทดแทนได้ นอกจากสะดวกสบาย ไม่ต้องเดินสายไฟ ยังมีเซ็นเซอร์ควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติ ไม่ง้อให้ใครต้องมากดสวิตช์ที่สำคัญ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% โอ้โห สำหรับความคุ้มค่านี่ต้องนิ้วโป้งให้2นิ้วเลย เพราะลงทุนครั้งเดียว แต่ใช้กันได้ยาวๆเลย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ